จากนั้นเนี่ยหนูจะทราบตัวนี้ทันทีค่ะว่ารับทุนเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เราจะได้ทันทีคือ 50,000 จากนั้นเราก็เอา 50,000 ไปคำนวณหาทุนทั้งสิ้นของห้าง นะคะ คือทุนทั้งสิ้นของห้างหรือทุนห้างใหม่เนี่ยค่ะนักเรียนเดิมเนี่ยโจทย์มันบอกว่า คือ1/5ถูกไหมถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูอันเก่า นะคะตรงนี้ หนูจะเห็นว่าครู เอาคูณ ตรงนี้นะครูเอาคูณ1/5ตรงเนี้ย นะคะแต่ตอนนี้เราหาย้อนกลับนักเรียนเวลาหาย้อนกลับหายังไงนะคะให้ดูนะวิธีการง่ายๆก็คือว่าให้เราเอาตัวเลขที่เราได้ด้านขวามือค่ะย้อนกลับมาคำนวณ ซึ่งตรงนี้ครูก็จะได้อยู่เท่ากับ 5,000 เอ้ยโทษ 50,000 50,000 ตรงนี้นะที่มาจากด้านขวามือเสร็จแล้วครูจะหาทั้งหมด ตะกี้หนูจำได้เนาะว่า1/5ครูจะกลับเศษส่วนค่ะนักเรียนก็คือ5/1เพราะเมื่อกี้1/5มันคือ 40,000 ถูกไหมคะแต่อันนี้ครู1/5ของครูคือ 50,000 ครูก็เอา 50,000 มาตั้งแล้วกลับเศษส่วนเพื่อที่จะหาส่วนทั้งหมดคือ5ส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ ใน1ส่วนเนี่ยคือ 50,000 ถูกเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆนะคะบรรทัดแรกเนี่ยซ้ายมือของนักเรียนต้องเยอะกว่าขวามือนะเพราะว่าซ้ายมือนักเรียนคือทุนห้างใหม่ทั้งหมด แต่ว่าขวามือเนี่ยคือทุนเฉพาะของคนใหม่ก็คือของตุ้ยเท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นทุนของตุ้ยเนี่ยคือ1ส่วนตัวนี้กับตัวนี้มันจะ balance กัน นะคะอันนี้ลูกก็ไม่ต้องสนใจลูกแค่กลับเศษส่วนแค่นั้นเองนะคะครูก็เอาคูณ5ส่วน1ครูจะได้ทั้งหมดเท่ากับ 250,000ในขณะที่ทุนห้างจริงของครูเกิดจากการคำนวณเหมือนเดิมค่ะก็คือ 200,000เอาละค่ะตอนนี้ครูก็จะได้ละ ว่าค่าความนิยมของครูเท่าไหร่ เพราะครูได้ตัวเลขแล้ว นะคะสรุปค่าความนิยมของครูมียอดเท่ากับ 50,000 ซึ่งคนที่ได้ต้องเป็นคนเดิมเพราะโจทย์มันกำหนดมาให้แล้วว่าเป็นคนเดิมที่ได้ นะคะ คนเดิมได้เพราะฉะนั้นทุนของคนเดิมก็ต้องอยู่ด้านเครดิตนะนักเรียนมองง่ายๆนะคะซึ่งการบันทึกก็เหมือนเดิมค่ะเงินสด 50,000 นะคะเอาเลขนี้มาใส่เหมือนเดิม มีค่าความนิยมก็ใส่ค่าความนิยม 50,000 นะคะ จากนั้นเครดิตด้วยเงินสด เอ้ยโทษทุนไม่ใช่เครดิต ทุนนะคะทุนของคนใหม่นี่แหละ ตามโจทย์เลย 50,000 50,000 ตัวข้างบนนะคะ เสร็จแล้วหักกบลบกันมีผลต่างทั้งหมด 50,000 บาท เลขนี้อาจจะงงหน่อยนักเรียนเพราะว่ามันเป็นเลขเหมือนกันหมดอะ 50,000 นะคะ แต่ว่ามันต้องต่างด้านเครดิตแน่นอน เพราะด้านเครดิตน้อยเห็นไหมคะ ทุน2คนก็จะได้เพิ่มโดยอัตโนมัติ นี่ไง คิดค่าความนิยมให้หุ้นส่วนเดิมนะคะ ได้กันคนละเท่าไหร่ เขาบอกแบ่งเท่ากัน กำไรขาดทุนแบ่งเท่ากันค่ะ ก็คือคนละ 25,000 เดี๋ยวนะนักเรียน นะคะ 25,000 เนาะ คำอธิบายรายการก็เหมือนเดิมนะคะ ตุ้ยนำเงินสดมาลงทุนและคิดค่าความนิยมให้กับหุ้นส่วน เดิม เขาโจทย์บอกให้คิดค่าความนิยมให้หุ้นส่วนเดิมอยู่แล้วนักเรียนเขียนเองเนอะครูไม่ได้เขียนให้แล้วนะ อันนี้คือกรณีที่เป็น เลือกคิดค่าความนิยมหรือโบนัสนะคะ แล้วผลที่ได้ก็คือให้หุ้นส่วนเดิม มันจะลิงก์กันเลยนะนักเรียน 9.1 กับ 9.2 ก็คือให้หุ้นส่วนเดิมทั้งคู่อะค่ะ แต่เดี๋ยวข้อ 10อะมันจะให้หุ้นส่วนใหม่ นะคะ กำหนดให้เลือกคิดเหมือนกัน ไปต่อนะ ต่อไปค่ะกรณีสุดท้าย กรณีที่10ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนักเรียนคือโจทย์กำหนดให้คิด นะคะคิดอะไร โดยโจทย์ก็แบ่งมาเหมือนเดิมค่ะก็คือลูกว่าลูกตาลนำเงินสดมาลงทุน 160,000 200,000 โดยลูกว่าโทษต่อมานำลูกกวาดนะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่โดยนำสินค้ามาลงทุน 140,000นะคะแบ่งส่วนแบ่งกำไรกันในอัตรา3 ต่อ 5นะคะเพื่อให้มีส่วนในทุน เพื่อให้มีส่วนในทุนนะคะเท่ากับ2/5ของทุนทั้งสิ้นของห้าง ลงอันนี้ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนข้อนี้นะคะให้เลือกคิดเขาให้คิดโบนัสก่อนเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน 9.1 กับ 10.1 จะเหมือนกันนะคะคือหลักการเหมือนกันเริ่มต้นด้านซ้ายเหมือนกันเลย พอเลือกคิดโบนัสค่าความนิยมจะมีค่าเท่ากับ0จากนั้นนักเรียนก็ไปหาทุนจริงค่ะ ทุนจริงของนักเรียนจะมียอดอยู่เท่ากับ 500,000 รวมกันนะคะ 500,000 ตามที่ครูขีดเส้นใต้เลย 160,000 บวก 200,000 บวก 140,000 ก็คือ 500,000 หลังจากนั้นเราก็จะได้เลขนี้โดยอัตโนมัติเพราะว่ามันลบกันแล้วมันได้0นะคะพอนักเรียนได้ทุนห้างใหม่หนูก็เอาทุนห้างใหม่ไปคำนวณ ส่วนที่ลูกกวาดจะได้รับซึ่งเขาบอกว่า เพื่อให้มีส่วนในทุนเท่ากับ2/5ของทุนห้างทั้งสิ้น ของก็คือคูณนะคะก็เอา 500,000 ตั้ง นะคะคูณ2/5นะคะหนูก็จะได้ยอดอยู่ 200,000 เนาะ จากนั้นทุนที่ลูกกวาดนำมาลงทุนก็คือตัวนี้แหละนะคะคือสินค้า เอามาลงทุนอยู่ 140,000 เห็นไหมข้อนี้ค่ะหนูจะเห็นผลต่างเกิดขึ้นด้านนี้ค่ะ พอผลต่างเกิดขึ้นด้านนี้หมายความว่ามันลงทุน 140,000 แต่มันได้คืน 200,000 นะมันได้เพิ่ม หมายความว่าคนที่จะได้เพิ่มตัวนี้คือคนใหม่ค่ะคือลูกกวาดได้แน่นอน เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เลือกคิดโบนัสก็จริงนะคะแต่คิดให้ใครหนูจะได้จากคำตอบนี้ก็คือ คิด ให้ หุ้น ส่วนใหม่ค่ะ กรณีที่10เนี่ยนะคะถ้าคิดจะคิดให้คนใหม่แต่ถ้ากรณีที่9นะคิดให้หุ้นส่วนเดิม เนาะจากนั้นก็มาบันทึกบัญชี 10.1 จะไม่ยากค่ะนักเรียนคือมันโยงหาเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีผลต่างด้านขวา แต่ถ้าเป็น 9.1 น่ะ ด้านขวาจะไม่มีผลต่างเนาะเพราะว่ามันคิดให้คนเดิม นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นผลต่างที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรขอโทษถ้ามันคิดโบนัสแล้วให้คนเดิมเอาใหม่นะ 9.1 อะค่ะถ้าคิดโบนัสให้กับคนเดิมตรงนี้มันจะติดลบด้านขวาเนี่ยนะมันจะติดลบค่ะเพราะว่าคนใหม่จะเป็นคนให้ แต่ถ้าคิดโบนัสแล้วด้านขวาเป็นบวกหมายถึง คนใหม่จะได้นะคะคนเก่าจะให้ เนาะเพราะฉะนั้นสรุป ไม่ว่า 9.1 หรือ 10.1 ก็จะเกิดผลต่างด้านขวาค่ะแต่จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบเท่านั้นเองเนาะถ้าติดลบคนเก่าได้ถ้าเป็นบวกคนใหม่ได้ นะคะสรุปแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเดบิตด้วยสินค้า จำนวน 140,000 เสร็จแล้ว นะคะ ค่าความนิยมไม่มีนะนักเรียนข้ามไปก่อนแล้วเราก็จะเครดิตด้วยคนใหม่ค่ะคุณ ลูกกวาดก่อน นะคะซึ่งทุนลูกกวาดจะต้องมียอดอยู่เท่ากับ เดี๋ยวนะ 200,000 ซึ่งเอามาจากข้างบนนี้ นะคะ 200,000 อันนี้ก็ 140,000 เหมือนเดิม เห็นไหมนักเรียนมัน เนี่ย หนอ นอ ไป นะคะ ตัวนี้ก็ 140,000จากนั้นดูผลต่างผลต่างจะเกิดขึ้นด้านนี้ นะคะด้านขวา เท่ากับ 60,000 และสังเกตว่าผลต่างนี้อยู่ด้านนี้ก็คือลด อยู่ด้านเดบิต นั่นหมายความว่าสองคนนี้เป็นคนให้ใครให้คนใหม่ค่ะด้านเครดิตมีแค่ทุนคนเดียวก็คือคนใหม่ เพราะฉะนั้นข้อนี้โบนัสให้ใครก็คือให้หุ้นส่วนใหม่ นะคะให้หุ้นส่วนใหม่อยู่แล้วเนาะ เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้
5 6 7 8
นะคะ แบ่งกันยังไงก็แบ่งกันในอัตราส่วน3ต่อ5เพราะฉะนั้นคนแรกนักเรียนต้องคูณ3ส่วน8คนที่2ต้องคูณ5ส่วน8ได้ 22,500 นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็น ลูกกวาดนำสินค้ามาลงทุนและคิดโบนัสให้หุ้นส่วนใหม่ ข้อนี้ข้อคิดโบนัสนะคะ และนักเรียนอย่าลืมคิดให้หุ้นส่วนใหม่ไฮไลท์ไว้นะคะเพราะว่า เดี๋ยว 10.2 เราก็ต้องคิดให้หุ้นส่วนใหม่เนาะ เพราะว่ามันอ้างอิงกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ มันถูกอ้างอิงมานะคะ ถูกอ้างอิงมาจากข้อ 9 โทษ 10.1 นะคะตัวนี้นะ คะเหมือนกันเลย ต่อนะต่อไปค่ะ 10.2 ค่ะกรณีสุดท้ายท้ายสุด 10.2 เขาบอกว่าให้เราเลือกคิดค่าความนิยมหมายถึง GW นี้จะต้องมีแน่นอน นะคะ แต่ทีเนี้ยนะคะเนื่องจากว่าโจทย์มันบอกว่าให้คิดให้หุ้นส่วนใหม่ ให้คิดให้หุ้นส่วนใหม่แสดงว่าหนูจะไปกำหนดให้ตรงนี้เป็นศูนย์ไม่ได้ นะคะ ถ้าหนูย้อนกลับไปดูที่ 9.2 อะค่ะตรงนี้คุณจะกำหนดตรงนี้เป็นศูนย์ได้เนื่องจากว่ามันคิดให้หุ้นส่วนเดิม นะคะตรงนี้หุ้นส่วนใหม่ก็ต้องเท่ากับศูนย์เนาะแต่ว่าในกรณีนี้นะคะมันเป็นการคิดให้กับ หุ้นส่วนใหม่ค่ะนักเรียนเราเลยไม่สามารถที่จะใส่ตรงนี้เป็นศูนย์ได้ทีนี้วิธีการก็คือ มันจะไม่สามารถคิดย้อนซ้ายย้อนขวาได้เลยค่ะนักเรียนแต่เราจะต้องมาโฟกัสหนูดอกจันตรงนี้ไว้นะหนูต้องคิดตัวนี้ค่ะเอง คิดทุนห้างใหม่เองค่ะนักเรียน โดยการทำยังไง โดยการที่เราจะต้องอ้างอิงหรืออาศัยข้อมูลที่ได้จากหุ้นส่วนเดิมเท่านั้น นะคะคือทำยังไงล่ะครูนี่ไงคะ การคำนวณเนี่ยไฮไลท์ตรงนี้ไว้ การคำนวณหุ้น ทุนของห้างใหม่จากหุ้นส่วนเดิม เห็นไหมคะครูเน้นว่าจากหุ้นส่วนเดิมนะเราสามารถเอาข้อมูลของหุ้นส่วนเดิมมาคำนวณหาทุนห้างใหม่ได้ค่ะนักเรียน โดยครูก็กลับไปดูในโจทย์นักเรียนลองกลับไปดูในโจทย์ของตัวเองเนาะครูไม่เลื่อนขึ้นไปนะ ลูกว่าและลูกตาลมีทุนอยู่ 160,000 กับ 200,000 เห็นไหมคะครูเอา 160,000 กับ 200,000 ของลูกว่าและลูกตาลมารวมกัน เสร็จแล้ว ครูดูว่า สำหรับการที่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาคือลูกกวาดนะคะเขานำสินค้าเข้ามาลงทุนเพื่อให้มีส่วนในทุน2 ส่วน 5อันนี้คือทุนของลูกกวาดนะนักเรียน ของลูกกวาด นะคะแต่ถ้าครูอยากรู้ก็คือ2ก็คือ5ส่วนนะคะเป็นของลูกกวาดอยู่2ส่วนพูดง่ายๆเพราะฉะนั้น ทุนของลูกว่ากับลูกตาลจะต้องมีกี่ส่วนครูก็เอา5ส่วน ลบของลูกกวาดไป2แสดงว่าจะต้องเหลือของลูก ว่ากับลูกตาลก็คือคนเก่าอะค่ะ ก็คือคนเก่าอะนักเรียน อยู่กี่ส่วนคำตอบก็คือ3ส่วน โอเคไหมนึกออกนะ นึกออกนะมีทุนอยู่ทั้งหมด5ส่วนนะคะ แล้วลูกกวาดเนี่ยมีส่วนเราดูตรงนี้ก็ได้ลูกกวาดมีส่วนในทุน เดี๋ยวนะ เด้ง ลูกกวาดมีส่วนในทุนอยู่2 ใน 5เห็นไหมคะเนี่ยคือของลูกกวาด เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าของคนเก่าจะมีกี่ส่วนครูก็เอา5ลบ3ลบ2ค่ะอันนี้คือของคนเดิม เพราะฉะนั้นคนเดิมจะมีทั้งหมดอยู่3ส่วนครูก็เอามาหานะคะเอาทุนของเขาทั้งหมดเลยมาตั้งแล้วคำนวณหา ทุนทั้งหมดของห้างได้การคูณ5ส่วน3นึกออกไหมคะครูต้องการหาทั้งหมด5ส่วนแต่ของคนเดิมเนี่ยมันมีอยู่3ส่วนเวลาเราจะส่วนหารอะไรมันต้องหารของคนที่เราเอามาคูณนะคะ ถ้าหนูเอายอดของลูกกวาดมาคูณมันก็คือ5ส่วน2แต่ถ้าหนูเอายอดของคนเก่ามาคูณมันก็คือ5ส่วน3โอเค เราก็จะหาโดยการคูณกลับมันนะคะนักเรียนทั้งหมดหา5ส่วนให้ได้ใน3ส่วน นะคะได้ยอดอยู่ทั้งหมดเท่ากับ600,000หนูก็เอา600,000นะมาลงตรงนี้ได้เลยค่ะหมายความว่ากรณีนี้หนูจะต้องคำนวณที่ครูไฮไลท์นี่ก่อน เพื่อให้ได้600,000ค่ะ พอหนูได้600,000หนูก็จะได้ทุกอย่างแล้วนักเรียน นะคะคือทุนทั้งสิ้นทุนจริงอะค่ะทุนจริงนักเรียนอันนี้นะครูลืมลบให้หนูอย่างงงนะชื่อมันอะ เขียนใหม่ก็ได้ค่ะ ครูลืมลบตรงเนี้ยในชีตหนูอะ ทุนห้างใหม่กับทุนจริงค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้ก็ทุนจริง ลบเองเด้อ อ่ะโอเคทุนจริงก็เหมือนเดิมค่ะเอามาบวกกันปกติได้500,000เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ผลต่างแล้วคือ100,000ถูกไหม นะคะอย่าลืมนะหาตัวนี้ให้ได้ก่อนตัวแรก เท่านั้นเอง นะคะ พอหนูได้ตัวนี้ตัวแรกปุ๊บอะ หนูก็จะได้ตัวอื่นตามมานะคะจากนั้นก็ไปหาทุนลูกกวาดเหมือนเดิม นะคะเอา600,000ที่เราได้เนี่ยแหละมาคำนวณอันนี้600,000นี่คือทั้งหมดของห้างแล้วก็คูณของลูกกวาดแค่2/5นักเรียนก็จะได้อยู่240,000นะคะ240,000นะดูออกไหมเนี่ย เขียนไหน 240,000นะคะลูกกวาดลงทุนเหมือนเดิมค่ะ140,000อันนี้มาจากโจทย์หมดเลยหนูเอามาลบกันมันก็จะได้อยู่100,000เห็นไหมถ้าเราทำถูกนะคะเพราะว่าข้อนี้เขาบอกว่าให้คิดค่าความนิยมให้หุ้นส่วนใหม่ตรงนี้มันต้องเท่ากันค่ะนี่คือค่าความนิยมทั้งหมดแล้วให้ใครให้หุ้นส่วนใหม่ด้วย เห็นไหมอันนี้คือการที่เราทำถูกนะมันจะตรงกับเงื่อนไขของมันเลยค่ะ แต่หนูต้องหา600,000ให้ได้ก่อนนักเรียนมีคำถามจะถามครูไหมอีตรง600,000เนี่ยค่ะ งงป่ะ ไม่มีเนาะ โอเค จากนั้นเราก็มาบันทึกค่ะ ตามปกติเลยลูกกวาดนำสินค้ามาลงทุน140,000เหมือนเดิม แล้วข้อนี้มีค่าความนิยม100,000นะคะ เครดิตด้วย ทุน ลูกกวาด แน่นอนข้อนี้ด้านเครดิตต้องมีคนเดียวค่ะนักเรียนเพราะคนใหม่ได้คนเก่าไม่ได้มีส่วน คือคนเก่ามันจะมีส่วนได้ส่วนเสียก็ตอนมันเป็นโบนัสนักเรียนว่ามันจะได้เพิ่มมันจะเป็นคนให้หรือมันเป็นคนได้แต่ถ้าค่าความนิยมมาปุ๊บแล้วคนใหม่ได้เนี่ยคนเก่าจะไม่เกี่ยวเลยนะคะสังเกตอ่ะมันจะลงตัวเป๊ะเลยนักเรียน เห็นไหมถ้าเราลงตามสูตรของเราอะค่ะ อะไรลงด้านไหนเงี้ยแล้วเวลานักเรียนมาดูปุ๊บนักเรียนจะเห็นเลยว่ามันตามสูตรมันเป๊ะเลยแล้วเดบิตเครดิตมันจะเท่ากันเองโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะมันจะไม่มีผลต่างเกิดขึ้น เพราะถ้าผลต่างเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละมันคือโบนัสนักเรียน นะคะหรือมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโบนัสเสมอไปนะลูกมันจะเป็นกรณีที่ถ้าผลต่างเกิดขึ้นบางทีมันจะเป็นโบนัสหรือมันจะเป็นค่าความนิยมที่คนเก่าได้อะก็คือ มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่คนเก่ามีส่วนได้ส่วนเสียด้วย นะคะแต่ถ้าคนเก่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยเนี่ยมันจะไม่มีบัญชีทุนของคนเก่าเกิดขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือ10กรณีทั้งหมดในกรณีที่ผู้รับหุ้นส่วนใหม่โดยหุ้นส่วนนำเงินสดหรือสินทรัพย์มาลงทุนเองนะคะ ซึ่งมันจะต่างจากชั่วโมงก่อนนะนักเรียนชั่วโมงก่อนเนี่ยครูสอนหนูกรณีที่1ไปแล้วนะคะที่นักเรียนโจทย์ไว้ส่วนกรณีที่2มันจะอยู่ในชีตทั้งหมด10กรณี ต้องทำความเข้าใจนะเพราะว่าข้อสอบที่ครูสอบไปมันมีทั้ง2แบบนะคะมีทั้งกรณีที่1และกรณีที่2กรณีที่1ก็คือหุ้นส่วนใหม่เข้ามาแล้วขอซื้อส่วนในทุนของหุ้นส่วนเดิมโดยเขาไม่ได้เอาอะไรมาลงทุนเลยนะคะ ขอแบ่งส่วนในทุนของหุ้นส่วนเดิมอะซึ่งครูสอนหนูไปแล้วว่าบันทึกยังไงนะคะบางครั้งอาจจะมีการปรับปรุงเข้ามาด้วยเนี่ยนะคะ แต่ถ้า10กรณีในชีตหนูเนี่ยจะเป็นการที่เขาเข้ามาโดยเขาเอาเงินสดหรือว่าสินทรัพย์ในของเขาเองมาลงทุนซึ่งมันจะเกิดผลต่างเกิดขึ้นนะคะกรณีที่มีผลต่างก็จะเป็นค่าความนิยมหรือโบนัสนั่นเองซึ่งมันจะอยู่ใน10กรณีเลย เนาะ อันนี้ให้หุ้นส่วนใหม่ นะคะเวลานักเรียนทำนักเรียนก็คำนวณอย่าลืมนะคำนวณแบบนี้เลยนะคะซ้ายขวาแบบนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะบันทึกมาให้ครู นะคะในแต่ละกรณีกรณีไป เนาะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งอ่ะไม่ต้องคำนวณ มันขึ้นอยู่กับโจทย์ครูอ่ะที่ครูให้หนูไป ถ้าเขาสั่งให้หนูคำนวณอะไรหนูก็คำนวณนั้นมาให้ครูดูด้วยแต่ถ้าไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องคำนวณ นะคะก็บันทึกมาได้เลยเดบิตเครดิตเนาะ เรียบร้อยค่ะนักเรียนเสร็จแล้ว10กรณี ใครมีคำถามจะถามครูไหม ดีไหมคะ ไม่มีเนาะ ทันไหมนักเรียน
ทันค่ะ ไม่ทันก็อัดคลิปไว้อยู่ค่ะ
โอเค แล้วก็ส่งกันเองเนอะ ใครไม่ทันอะไรก็ยืมเพื่อนเองเนอะ ขอคลิปไปดูนะ เสร็จแล้ว หุ้นส่วนใหม่ เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาจะเป็นหุ้นส่วนลาออกนะคะ มีหุ้นส่วนลาออก แล้วก็ชำระบัญชี ครูจะพยายามให้จบในชั่วโมงหน้านะนักเรียน